ซึ่งโครงการขุดลอกแม่น้ำปิงเชียงใหม่ระยะทาง 41 กิโลเมตร มีความคืบหน้า 10.15% ค่ะ ในส่วนของตอนกลางเมือง 22.5 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ นี่ค่ะเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ค่ะกำลังเร่งขุดลอกแม่น้ำปิงที่บริเวณอนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละไปจนถึงบริเวณสะพานขัวเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ระยะทางค่ะประมาณ 1 กิโลเมตร ซึ่งปัจจุบันสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยทหารพัฒนา ได้นำเครื่องจักรทั้งเรือดูดทราย รถแบ็คโฮ รวมทั้งรถบรรทุกค่ะมาติดตั้งและเร่งดำเนินการขุดลอกแม่น้ำปิง โดยใช้เรือดูดตะกอนทราย และรถแบ็คโฮตักตะกอนทรายขึ้นมาไว้บนฝั่ง จากนั้นค่ะใช้รถแบ็คโฮที่อยู่บนฝั่ง ตักตะกอนทรายใส่รถบรรทุก 6 ล้อ เพื่อเคลื่อนย้ายไปยังจุดทิ้งที่กำหนดไว้ค่ะ
ด้านนายดุสิตพงศาพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการขุดลอกแม่น้ำปิงคืบหน้าไปกว่า 10.15% ในช่วงแรกอาจล่าช้าเพราะต้องติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆหลังจากนี้ความคืบหน้าจะเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันก็พบว่าปัญหาและอุปสรรคในการขุดลอกคือตะกอนดินที่สะสมมาเป็นระยะเวลานานแข็งตัวค่ะการดูดก็ทำได้ยากต้องใช้เครื่องจักรเปิดหน้าดินก่อนถึงจะดูดตะกอนดินออกมาได้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ ได้เปิดเผยเพิ่มเติมค่ะว่าพื้นที่ตอนกลางเมือง คาดว่าจะแล้วเสร็จเดือนสิงหาคม ส่วนตอนบนและตอนล่างค่ะจะแล้วเสร็จเดือนกันยายน พร้อมฝากเตือนประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณที่มีการขุดลอกค่ะ ให้ระมัดระวังในการขับขี่ โดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์เพราะว่าบางจุดค่ะมีตะกอนดินตกหล่นบนถนน อาจก่อให้เกิดอันตราย รวมทั้งอาจทำให้การจราจรติดขัด ได้รับผลกระทบในเรื่องการเดินทาง ก็ขอให้ประชาชนเข้าใจในจุดนี้ด้วยค่ะ
เชียงใหม่ค่ะกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานนิทรรศการภาพเขียนพู่กันจีนและภาพวาดเฉลิมฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทยค่ะ ที่หอแสดงดนตรีดร.สายสุรีจุติกุลมหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นายเฉินไห่ผิงกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่พร้อมนายอภิชาอินสุวรรณอธิการบดีมหาวิทยาลัยพายัพและศิลปินวาดภาพและเขียนพู่กันจากประเทศจีนร่วมกันเปิดงานแสดงนิทรรศการศิลปะการเขียนพู่กันจีนและภาพวาดภายใต้หัวข้อสืบสานสานสัมพันธ์ด้วยพู่กันหมึกเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรมในโอกาสเฉลิมฉลอง 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทยโดยนำภาพวาดตัวอักษรจีนที่เขียนด้วยพู่กันจีนและภาพวาดวิวทิวทัศน์ที่สวยงามกว่า 120 ภาพ ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินจีนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศนำมาจัดแสดงค่ะ
ภายในงานค่ะยังมีการแสดงโชว์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทย การแสดงการขับร้องจากนักร้องท้องถิ่นของประเทศจีน โดยกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเป็นการร่วมเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทย และยังเป็นการแลกเปลี่ยนทางด้านศิลปะวัฒนธรรม และด้านการศึกษาด้วยทำให้เกิดความแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศมาก ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านของกองการศึกษาเทศบาลตำบลชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะจัดโครงการพัฒนาศักยภาพสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลชัยปราการประจำปี 2568 ค่ะ ที่ห้องกาสลอง เทศบาลตำบลชัยปราการอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนายสุชาติบัวคำนายกเทศมนตรีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลชัยปราการประจำปี 2568 ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนค่ะได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่การดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชนนำไปบูรณาการใช้ในการออกแบบกิจกรรมได้อย่างสร้างสรรค์พร้อมทั้งสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานร่วมกันของสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลชัยปราการประสานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในด้านต่างๆของสภาเด็กและเยาวชนโดยมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆค่ะเข้าร่วมจำนวน 40 คนโดยหลังจากการอบรมค่ะแกนนำเด็กและเยาวชนจะเป็นผู้เผยแพร่ความรู้ทักษะกระบวนการแนวทางการดำเนินงานของสภาเด็กและเยาวชนเพื่อต่อยอดในรุ่นต่อๆไปค่ะ